สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาทำงานที่ สำนักคอมนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่กำลังจะเตรียมการสอบนะครับ เราก็เลยจะมาปั่นงาน อย่างรีบเร็วๆนะครับ ตอนนี้ไฟก็ไหม้แล้วก็งานก็ เร่งรีบเข้ามาเลยนะก็จะมีสมาชิก โคโรนาหนึ่ง ใช่ จะมีสมาชิกฮอนด้ากับขมิ้นชันนะครับ จะมาร่วมแจมหรอก อยากสัมภาษณ์นะครับว่าช่วงนี้งานเป็นยังไง
งานไม่ค่อยมี
งานไม่ค่อยมี
เขาไม่ค่อยทำ
อ๋อ นี่นะคะก็
<laughs> งานไม่มีถ้าเราไม่รับรู้นะ
เพื่อนบอกว่าสบายใจได้นะ ถ้าเราคิดว่าไม่มีงาน งานก็จะไม่มีนะครับ
จบนะครับ
จบนะครับ ส่วนตัวเราคิดว่างานเยอะ ก็จะมีงานเยอะนะครับ ก็ ต้องทำสมาธิแล้วก็ทำใจก่อนสอบนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ เหนื่อยแค่ไหน ทำงาน
แต่กูเฮ็ดงานอยู่กูเบิ่งโทรศัพท์
ขมิ้น ทำงานอยู่หรอ?